สุด
ค่ะ
สุดก่อนนะคะเรื่องอย่างนี้ทั้งหมดแล้วก็พยายามสวมใส่นะคะ
อ๋อ สวมใส่ด้านหลังเหมือนใส่เหมือนใส่เสื้อในซึ่งปกติคือเราใส่เสื้อชั้นในไปแล้วนะคะปกติค่ะ
ใส่ มัน ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็คือตัวเปล่าๆเนี่ยแหละใส่เหมือนใส่เสื้อกล้ามเสื้อกั๊กอย่างนี้เลยแล้วก็ติดแต่ของหน้าแค่นั้นเอง
ใส่มัน ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณก็ใส่ตะขอแรกก่อนนะคะ
อืม
เพื่อการที่ว่าคุณดูว่าคุณจะอึดอัดไหมเพราะคุณยังไม่เคยชินนะคะแล้วก็พยายามก้ม
ค่ะ อ๋อ
เอ่อเขาเรียกว่ากลวยเนื้อ
โกยเนื้อ
ที่เป็นปีกนี่แหละค่ะไขมันส่วนเกินเอามาไว้ข้างหน้าแล้วเผื่อว่าต้องเอาตัวนี้รับเพราะแล้วเราค่อยมาปรับ
ค่ะ อ๋อ มาปรับสายให้มันพอดี
ปรับสายให้มัน ให้มันได้พอดีฝั่งนี้ก็เหมือนกันก้มนิดนึงนะคะแล้วก็เผื่อว่าต้องเอาไขมันมาเหมือนกันกลวยสักประมาณสามรอบนะคะแล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็มาปรับสายเพื่อที่ให้มันอยู่ได้เรียบร้อย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ
หน้าอกเราก็จะใส่โอ้โห
โอ
มันเกิดอะไรขึ้น
้ ค่ะคนจะรู้สึกถ้าเป็นสุภาพสตรีนี่ใส่ครั้งแรกนี่จะรู้สึกแบบมาเลยนะคะคือมันเหมือนกับว่ายกหน้าอกขึ้นมาเลย
ถูกต้อง
นะคะก็จะได้หุ่นที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ใส่เป็นประจำนะคะ
ใช้เป็นประจำ
ก็จะได้เลยแบบนี้นะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของอกห่างไม่ชิดอกหย่อนคล้อยเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณนานแค่ไหนถึงจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
เอ่อ ประมาณห้าถึงเจ็ดวัน
อืม
ครั้งแรกที่คุณใส่มันก็จะชิดอยู่แล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วห้าถึงเจ็ดวันเนี่ยคุณสังเกตเลยว่าเออ มันมันทำไมมันมันก็เหมือนเป็นการส่วนหนึ่งที่เหมือนเป็นหลัดฟันใช่มันก็ใช้เวลาแต่เรามาเป็นมาหลัดหน้าอกเพราะหน้าอกของเรามันไม่มีกระดูกอะไรเลย
อืม อืม
แต่เราต้องพยายามคอยมันจะเอาไขมันดันไขมันเพื่อที่ให้มันมามาพักสิ่งที่มันต้องอยู่
อืม
ถ้าเราดันมันมามันก็จะมาเป็นก้อน
ค่ะ
แล้วก็ไปนานๆเข้านะคะคุณมีเวลาคุณก็เวลาใส่นอนนะคะใส่ไปเวลาคุณดูหนังก็ดูไปเลยค่ะแล้วก็ใส่มาเสร็จแล้วก็โกยโกยแล้วก็ตีกันมันมาหน่อยนะคะเหมือนว่าไล่ไขมันให้มาอยู่ตรงนี้ให้เป็นก้อนแล้วก็สามารถใช้มือเปล่าของคุณเนี่ยบล็อกหน้าอกให้เป็นหน้าอกได้แล้วก็เอานี้บล็อกไว้แล้วใส่นอนได้เลย
อืม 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 ค่ะ ใส่นอนได้เลยสบายมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะเป็นวิธีการที่บล็อกหน้าอกด้วยมือตัวตัวท่านเองนะคะแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันท่านจะเห็นการแตกต่างว่าเฮ้ยหน้าอกเรามาแล้วนะ
อื
เออเริ่มมีมีน้ำมีนวลมีอะไรขึ้นมาแล้วถูกไหมคะ
ม ค่ะ ค่ะ
มันก็ เป็นที่พึ่งพอใจไปเรื่อยๆถ้ายิ่งใส่ไปนานๆมันก็จะกลายเป็นก้อนเลยค่ะเนี้ย
นี่นะคะส่วนคุณผู้ชายก็ง่ายๆใส่ปกติใส่นอนใส่ขับรถได้เลยนะคะเพราะสามารถสวมใส่ได้เลยอยู่แล้วสำหรับหนุ่มๆคุณสุภาพบุรุษนะคะเคยมีกรณีเคสต่างๆที่แบบว่ามีปัญหาแล้วก็เห็นผลเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะพี่เฟิร์น
ค่ะ อ๋อ อย่างเช่น
ค่ะ
ใส่อย่างนี้ในในรายการเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> แล้วแต่พี่เฟิร์นเลย
ก็อยากจะบอกว่าหลายคนที่กระดูกทับเส้นไปผ่าตัดหรือว่าคนที่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะหรือว่าดามเด็กอยู่
<laughs> อืม
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องไปหาหมอบ่อยๆ
ค่ะ อืม
หลังจากที่เขาได้ มาสัมผัสกับสินค้าเราอาจจะดูทางรายการนะคะหรือว่าลงทางสื่อต่างๆนะคะหลังจากนั้นก็มีคนได้ใช้แล้วก็โทรโทรมาขอบคุณก็มีเขียนมาขอบคุณก็มีแล้วก็มาเล่าให้เราฟังว่าอาการที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้หายแล้วนะคะ
อืม
ยกแขนไม่ขึ้นยกขาไม่ขึ้นนะนอนไม่ได้นะบางคนก็นอนกลนนะคะ
ค่ะ
โอ้สารพัดเลยนะคะบางคนก็ต้องเอาหมอนข้างมานอนเพื่อที่จะหายใจว่าตอนตอนนอนเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันนอนทับแล้วเส้นกระดูกของเรามันไปทับอิฐ
อืม อืม
มันนอนแล้วมันไม่หายใจไม่เต็มปอด
หายใจไม่สะดวกเลยค่ะค่ะ
ถูกต้อง นะคะ หลังจากที่เขาใส่ของเราเนี่ยอาการเหล่านั้นของเขาหายไปเขาก็จะโทรมาบอกว่าขอบคุณนะเนี่ยที่ได้ผลิตภัณฑ์ของเฟอร์รี่นาโนบาอัพนี่นะคะ
อืม ค่ะ
คำว่าปลาเนี่ยผมคิดโฟกัสไปเลยนะนี่ผู้ชายนะคะคิดว่าเป็นเสื้อในแต่ปรากฏว่าที่ผมมาใส่แล้วมันไม่ใช่เลยนะคะถ้าบางคนที่ว่าอายหน่อยใส่ไปก่อนแล้วใส่เสื้อกล้ามทับ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ใส่เชิ้ตเข้าไปเลย
อาจจะใส่เสื้อเชิ้ตก็ได้ใส่เสื้อยืดก็ได้คือผู้ชายค่ะ
ใช่ ค่ะหลายคนบอกถ้าเขาใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมคะกลัวมันจะเห็นก็บอกใส่ก่อนแล้วก็ใส่เสื้อ
อืม เสื้อกล้ามทับก็ได
เสื้อกล้ามทับอีก้ทีหนึ่งแล้วก็คุณใส่เชิ้ตอีกทีหนึ่งนะคะเขารู้สึกว่าทุกคนยกนิ้วให้ว่าโอเคขับรถได้นานขึ้นนะคะนอนได้ลึกขึ้นแล้วก็อาการปวดเหล่านั้นก็หายไป
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะคะทั้งจากสาวๆวัยรุ่นนะคะหรือว่าวัยทำงานวัยสูงวัยที่มีหน้าอกหย่อนคล้อยรวมไปถึงหนุ่มๆก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราก็เลยมีผู้ที่มีประสบการณ์นะคะที่มีโอกาสได้ใส่ค่ะ Furry Nano Bra Up แล้วก็มีความประทับใจด้วยนะคะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ
ตัวดิฉันที่ได้ไปเอาตัวนี้มาใช้เพราะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับนะคะไตนะคะโรคไตนั่นคือจะปวดสันหลังมากเลยนะคะและพี่เฟิร์นนะคะที่เขามาแนะนำนี่ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตัวนี้นะคะเขาบอกว่าช่วยในเรื่องเกี่ยวกับสันหลังได้นะคะก็เลยเอามาใช้นะคะและสิ่งสำคัญนะคะของผู้หญิงเรานั่นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับหน้าอกค่ะนะคะก็คือตัวดิฉันจะเป็นคนรูปร่างใหญ่แต่จะไม่มีหน้าอกค่ะนะคะก็เลยเอามาใช้นะคะเพราะว่าใช้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงมากนะในเรื่องของปวดสันหลังนี่ก็คือเราสามารถช่วยบำบัดได้เลยนะเพราะปกติถ้าหินควอนตัมเราเอามาไว้ใกล้ๆตัวเรา มันจะส่งคลื่นตัวหนึ่งค่ะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับบำบัดในร่างกายเราแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับหมุนเวียนเลือดนะคะแต่ตัวนี้คือใส่เข้าไปแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมีใครมานวดสันหลังเราอยู่นะคะก่อนที่จะใช้นั่นคือปวดสันหลังค่ะเพราะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะก็มีสมุนไพรนะคะคือเรากินเพื่อบำบัดอยู่แล้วนะคะแต่ในเรื่องของ กระดูกนะคะแล้วก็ปวดสันหลังมันก็ยังมีอยู่นะคะมี อาการคล้ายๆเหมือนว่ายังมีอาการปวดหลังอยู่นิดๆนะคะก็มาใช้นะคะก็สันหลังนี่ก็คือดีขึ้นนะคะก็คือดีขึ้นเลยก็คือจากที่ปวดหลังนะคะก็ดีขึ้นและในเรื่องของหน้าอกค่ะก็คือช่วง ช่วงเราใส่ตามปกตินะคะก็ใส่กับชุดชั้นในของเราอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าช่วงเย็นๆนะคะเรา ตอนที่เรานอนนะคะก็สามารถใส่ได้เหมือนกันมันจะทำให้เราทรวงอกของเรานะคะก็จากที่หย่อนคล้อยนะคะ ก็จากที่มันไม่เป็นรูปทรงนะคะมันก็เป็นรูปทรงขึ้นนะคะในเรื่องปัญหาคนที่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับนะคะระบบนะคะเส้นเลือดนะคะระบบกระดูกนะคะสามารถเอามาใช้ได้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะผู้ชายอย่างเช่นยกของหนักๆขับรถออกต่างจังหวัดนะคะเราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะจะทำให้นะคะร่างกายสรีระของเรานะคะดีขึ้นนะคะดีขึ้นและได้สุขภาพอีกต่างหากค่ะไม่ต้องไปซื้อนะคะหินควอนตัมนะคะราคาแพงๆนะคะเป็นหมื่นสองหมื่นมาแขวนค่ะแต่เนี่ยเราได้สัดส่วนได้ทุกอย่างวิธีการใส่แล้วคะสบายมากนะคะเพราะปกติก็คือ เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะอยากจะบอกว่าถ้าบางคนอยากในเรื่องเกี่ยวกับหน้าอกในเรื่องเกี่ยวกับเผาผลาญไขมันนะคะในส่วนของนะคะ สันหลังของเราแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะที่อยู่ใต้รักแร้เรานะคะเราก็ใส่ตามปกตินะคะใส่เข้าไปก่อนนะคะก็คือใส่ใส่ชุดชั้นในของเราก่อนแล้วก็ใส่ทับเข้าไปนะคะแล้วก็สวมนะ สวมเสื้อผ้านะคะปกตินะคะก็ใช้ปกติเลยนะคะแล้วก็การดูแลรักษาก็ง่ายค่ะนะคะถ้าเราไปใส่ยี่ห้ออื่นเพราะตัวดิฉันเคยใช้ยี่ห้ออื่นค่ะเยอะมาก พอเหงื่อเราออกค่ะมันจะระคายเคืองนะคะแต่ที่นี่ก็คือเฟอร์รี่บาร์อัพตัวนี้ก็คือมันทำให้เราเหมือนว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะมันสบายสบายตัวมากเลยนะคะเพราะในเรื่องนี้ก็คืออยากจะบอกทุกคนเลยนะคะที่เป็นผู้หญิงแต่อยากจะบอกนะคะผู้ชายก็ใช้ได้นะคะคนที่เขาขับรถนะคะนั่นก็คือตัวดิฉันซื้ออีกตัวหนึ่งไปให้แฟนใช้นะคะเพราะแฟนจะยกของนะยกของหนักมากเลยนะคะทำงานที่โรงงานเขาจะปวดสันหลังก็จะสามารถใส่ไปทำงานได้ตามปกติเนี่ยแหละค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นความประทับใจนะคะของคนที่มีโอกาสได้สัมผัสได้สวมใส่จริงๆเลยนะคะสำหรับ Furry Nano Bra Up ค่ะรับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะคะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการทำความสะอาดการซักการใส่เนี่ยมันทำความสะอาดง่ายยากยังไงคะ
ง่ายค่ะนี่เราไม่ต้องซักทุกวันนะคะบางคนก็สิบวันบางคนก็เป็นเดือนนะคะจึงจะซักครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซักก็คือไม่ต้องเราไม่ให้ซักกับแฟบ
ค่ะ
ซักด้วยมือซักน้ำยานะคะน้ำยาซักแห้งทั่วไปหรือว่าจะเป็นน้ำยาซักแห้งของเราเลยตรงก็จะดีกว่าเออสินค้านาโนทุกตัวนะคะเกี่ยวกับเฟอร์รี่เนี่ยเราไม่แนะนำให้ใช้แฟบนะเพราะมันเป็นสุราเดี๋ยวมันจะไปกัดเนื้อผ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็คือซักกับน้ำยาธรรมดาน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มธรรมดานะคะแล้วก็นานๆซักทีก็ได้เพราะว่าด้วยเนื้อผ้าเนี่ยจะไม่มีกลิ่นอับจะไม่แข็งอะไรแบบนี้อยู่แล้วคือใส่ได้หลายวันมากๆเลยใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ถอดผึ่งเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ก็สามารถเอากลับมาใส่ได้ใหม่ในวันต่อไป
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลายคนที่ซักแล้วว่าเดี๋ยวต้องรีบใส่ใช่ไหมคะซักเสร็จแล้วเนี่ยคนเอาผ้าขนหนูนะคะแล้วก็เอาเนี้ยตะขอเกี่ยวอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ตะขอเกี่ยวก่อนนะคะเอาผ้าขนหนูมาเสร็จปุ๊บผ้าขนหนูรองใช่ป่ะคะอันนี้ใส่เสร็จเราก็ใช้ม้วนม้วนตามผ้าขนหนูค่ะ
ค่ะ ม้วนไป
ม้วนไปแล้วก็บีบบีบบีบอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะเกือบจะแห้งแล้วคุณผึ่งไว้แป๊บเดียวนะคะคุณก็ได้ใส่ละ
ค่ะ อืม แห้งเลยนะคะเพราะว่ามันแห้งง่ายด้วยเนื้อผ้าดีมากอยากให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าการระบายความร้อนเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ความยืดหยุ่นก็ดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นการทออย่างดีเป็นผ้าไลก้าเหมือนกัน
แห้งเลยค่ะ ค่ะ
นะคะเอาละคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Furry Nano Bra Up เนี่ยนะคะหนึ่งกล่องเป็นเสื้อ Furry Nano Bra Up หนึ่งตัวราคาอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงคะ
อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ สองพันห้าร้อย บาทราคาสมาชิก
ค่ะ สมาชิกอยู่ที่ สองพันสามร้อย ค่ะ
นี่มีราคาพิเศษสำหรับสมาชิก Joy and Coin ด้วยแล้วก็ยังได้
ค่ะ
พี วี หรือว่าคะแนนด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สนใจในผลิตภัณฑ์สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ค่ะแต่ว่าวันนี้แน่นอนเลยว่าเรามาแนะนำแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมีหุ่นสวยอกอึมเหมือนกันนะคะพี่เฟิร์นมีมาแจกคุณผู้ชมด้วยวันนี้
ค่ะ อ๋อแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะเช่นเคยก็แจกห้า
ค่ะ
ห้ารางวัล
ห้ารางวัลห้าสายที่โทรเข้ามาให้ไปเลยท่านละหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งตัวนะคะสำหรับ
ค่ะ
Furry Nano Bra Up นะโอ้โหคุ้มค่ามากของรางวัลนี่เรียกว่าเกือบ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทเลยนะคะคุณผู้ชมรีบโทรเข้ามาตอนนี้นะคะเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นค่ะที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด นะคะเฉพาะห้าสายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้นะคะหนึ่งท่านผู้โชคดีก็คือได้รับหนึ่งตัวไปเลยกับ Furry Nano Bra Up นะคะก็จะมีทั้งหมดห้าสายห้าท่านเนี่ยแหละค่ะที่จะไปได้ลองใส่กันนะคะส่วนคุณผู้ชมที่โทรมาแล้วอาจจะช้ากว่านี้อาจจะพลาดไปไม่เป็นไรลองติดต่อเข้ามาดูนะคะคุณอาจจะได้สมัครสมาชิกนะคะหรือว่าได้ซื้อสินค้าในราคาพิเศษราคาสมาชิกก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่เบอร์ call center ของเราด้วยค่ะสุดท้ายนะคะให้พี่เฟิร์นฝากอะไรคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์นะคะของดีๆแบบอย่างเช่น Furry Nano Bra นะคะท่านสมใส่เถอะค่ะว่าราคาไม่แพงนะคะดีกว่าเราไปเราป่วยแล้วเราไปหาหมอนะคะหรือว่ากระดูกทับเส้นไปให้เขาจับทีนึงนะคะเราต้องมีทั้งเวลาเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะคะ
อืม
แล้วยังต้องเสียเพื่อนที่จะไปส่งเราหรือว่าลูกเราจะไปส่งเราเขาจะต้องเสียโอกาสที่ไม่ได้ทำงานต้องขับรถไปส่งเรา
ค่ะ
มันมากกว่ามูลค่าที่ สองพัน กว่าบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ว่าให้ทุกท่านลองมาใช้ดูนะคะ Furry Nano Bra สุดยอดค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะเสียเงินเพียงแค่ครั้งเดียวในราคาไม่กี่พันบาทแต่ว่าใช้ได้นานเลยนะคะรับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ call center ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมดูได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะและ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ Furry Nano Bra Up ค่ะคุณกนกพรทองใจค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ดีๆที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะวันพรุ่งนี้จะมีอะไรมาแจกกันต่อพลาดไม่ได้นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ